สวัสดีค่ะ วันนี้รินจะมาแนะนำเมนูหลนปลาทูน่า ส่วนผสมมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมสำหรับทำทานหนึ่งท่านนะคะ ก็จะมีปลาทูน่าในน้ำแร่ค่ะ เป็นปลาทูน่าสำเร็จที่อยู่ในกระป๋องนะคะ ซึ่งในท้องตลาดเนี่ยก็จะมีหลายแบบเลยค่ะ ก็จะมีแบบแช่ในน้ำมัน ในน้ำแร่และในน้ำเกลือ สำหรับผู้ป่วยโรคไตไม่แนะนำทูน่าที่แช่อยู่ในน้ำเกลือนะคะ เพราะว่าโซเดียมจะสูงมาก ควรที่จะเลี่ยงค่ะ เลือกทานเป็นแบบในน้ำแร่หรือในน้ำมันได้ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรานำมาประกอบอาหารนะคะ เราจะตักใช้เฉพาะตัวของทูน่า ซึ่งตัวของน้ำแร่และน้ำมันเนี่ยเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วค่ะ สำหรับอาหารแปรรูปหรืออาหารกระป๋องก็ไม่แนะนำให้ทานบ่อยนะคะ สองอาทิตย์ครั้งเดือนละครั้งพอได้ค่ะ แนะนำทานเป็นปลาสดจะดีและปลอดภัยกว่าค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นท่อนใส่ปริมาณเพียงเล็กน้อยเพื่อเป็นการเพิ่มสีสันสามารถใส่ได้ค่ะหอมแดงซอย กะทิธัญพืช ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวไม่เกินหนึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก จริงๆมะขามมีโพแทสเซียมสูง แต่เราใช้ปริมาณจำกัดนะคะ ไม่เกินหนึ่งช้อนโต๊ะ จะไม่เหมือนเวลาที่เราทานมะขามที่หนึ่งหลายๆฝัก ฉะนั้นใส่ได้ไม่ต้องกังวลค่ะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่กะทิธัญพืชลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า คนให้กะทิและน้ำเข้ากันค่ะ สำหรับกะทิธัญพืชหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ รินขึ้นรูปไว้ให้ดูด้านข้างนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามห้างทั่วไปเลยค่ะ ปกติถ้าเป็นกะทิมะพร้าวสดทั่วไปก็จะมีตัวของฟอสเฟตสูง ผู้ป่วยโรคไตควรเลี่ยงนะคะ ถ้าผู้ป่วยโรคไตอยากทานเมนูที่มีส่วนผสมของกะทิ รินแนะนำว่าให้ไปเลือกซื้อเป็นกะทิธัญพืช เราสามารถใช้ทดแทนกะทิมะพร้าวได้เลยค่ะ แต่ปริมาณการใช้ก็ต้องมีการจำกัดค่ะ ซึ่งตัวของกะทิธัญพืชเขาจะใช้น้ำมันสกัดมาทำ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของฟอสเฟต ตัวของกะทิธัญพืชนะคะ ก็จะมีความคล้ายกับกะทิปกติทุกอย่างเลยค่ะ เพียงแต่ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยจะไม่หอมเท่ากะทิปกติหรือว่ากะทิคั้นสดนะคะ แต่ว่าความข้นความมันใกล้เคียงกับกะทิปกติเลยค่ะ ตอนนี้กะทิของเราก็เดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ปลาทูน่าลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยหอมแดงซอย พริกชี้ฟ้าแดง ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน เคี่ยวต่อประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เมนูที่มีส่วนผสมของกะทิไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือของหวาน สำหรับผู้ป่วยโรคไตไม่แนะนำให้ทานบ่อยนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง สองอาทิตย์ครั้งพอได้ค่ะ อะไรที่เราทานมากไปบ่อยไปร่างกายก็จะเกิดการสะสม และเมื่อไตเราเสื่อมแล้วด้วยนะคะ ก็จะไม่สามารถกำจัดของเสียออกได้หมด เป็นการไปเพิ่มของเสียให้กับร่างกาย ฉะนั้นทานแต่พอดีนะคะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆ ได้เลยค่ะ